ว่าดีนะถ่ายรูป
ครับตอนนี้เขาต้อนแกะออกมาครับจากด้านใน นี่คือเราจะเข้าไปข้างในนะฮะแต่ว่าตอนนี้คือแกะ แพะหรือแกะแพะ ใช่ไหม แกะหรือแพะ แกะโอ้เยอะมากเลยอ่ะ
เลยอ่ะ
โอ้เป็นระเบียบเรียบร้อยจังเลยอ่ะ
เขาก็ใจดีอย่างนี้
ฮะ เรามาจังหวะดีเนอะได้เจอแกะออกจากเล้า โอ้
แม่เลยนะแม่แม่เลยนะ
หลายเป็นร้อยหลายร้อยตัวเลยอ่ะ
โอ้ยไปยืนแล้วโอ้ยยืนนี่ถ่ายรูปโอ้ยเดี๋ยวเพิ่งจะถ่ายวิดีโอ
กำลังจะบอกว่า มันรู้ได้ไงว่าต้องเดินไปตรงไหน นี่คือถนนนะฮะ ถนนไปไหนไปไปข้างใน มันก็เดินตามถนนไปปกติเออเว้ย รถก็ต้องหยุด แปลกดี นะได้เจอมวลชน สวัสดีบองชูบองชู บองชู รู้จักกันบอ นะหยุดหยุด ถ้าทางจะรู้จักฟังภาษาไทยออกไหม โอ้ยเยอะ หมดละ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  อันนี้คือคนต้อนนะปะเนี่ยที่ขับรถเนี่ยใช่ไหม
ใช่
แล้วมีหมาด้วยเออมีหมาต้อนแกะด้วยเห็นไหม
มีหมาด้วย ใช่ อุ้ยหมาเขาหมาเขาก็รู้นะว่า
โอ้ โอ้ย
อืม แต่พี่เสื้อส้มเขาก็เข้าไปด้านในแล้วนะคะ
ไปแล้ว อันนี้คือจุดลานจอดรถนะฮะ ซึ่งโรงแรมนี้ติดโรงแรมนี้แล้วก็ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไป จุดไฮไลท์ที่เขาชอบมาถ่ายรูปกันที่เป็นน้ำ ธารน้ำ ขดขดโค้งๆอะฮะ เมื่อกี้ กำลังจะเข้าไปแกะออกมาเต็มเลย เลยเดินย้อนกลับมาให้ดูว่านี่คือลานจอดรถแล้วก็เดินมาอย่างนี้นะ เผื่อใครที่จะมา ถ่ายรูป จะได้เห็น ว่ามายังไงนะครับ อ๋อโหขี้แกะขี้แพะเต็มเลย ฮะ นี่คือทางเข้าฮะ เดี๋ยวพระอาทิตย์กำลังจะตกพอดีเลย แล้วเราก็ขอละลาบล้วงเปิดเข้าไป
โอ้เข้าได้เนี่ยรับน้องออก
เลย
เข้าได้ เมื่อกี้คนคนนี้ก็บอกว่าได้นะแต่ว่าต้องปิด
อ่าแล้วก็ปิดให้เขา โอเคเดินเข้าไปครับ
เดี๋ยวแป๊บนึง
ขับเข้ามาด้านในครับ มีทางเข้าตรงนี้กับตรงนี้ ตรงนี้ประตูเปิดอยู่ฮะ เราก็เดินเข้าไปเลยละกัน นี่ครับประตูเปิดอยู่ครับ ปกติอาจจะปิดหรือเปล่า พอดีเมื่อกี้ แกะเพิ่งออก <laughs> อาจจะยังไม่ได้ปิด แต่เห็นแกะ น่ารักดีฮะฝูงแกะมหาศาล โอเคเข้ามาข้างในแล้วครับ ว้าว พระอาทิตย์ ตกตรงนู้น ตรงนี้แสงก็เลยสวยเลย ครับเดี๋ยวเข้าไปดูใกล้ๆกัน ครับเราเดินเข้ามาข้างในแล้วครับนี่ก็ ไม่มีน้ำ น้ำแห้ง โรแมนติกสวยงาม นี่มองเชลอยู่นู่น นี่ที่เขามาถ่ายกัน
กำลังหาอยู่
นี่แหละแถวๆนี้แหละ
น่าจะตรง
นี่ครับแล้วเข้ามาจุดนี้ครับ มีตากล้องมืออาชีพสองท่านมารอถ่าย นี่เลยฮะจุดไฮไลท์ ตอนนี้เป็นเวลา หกโมงครึ่ง วันที่สิบหกตุลา แสงสวยมาก ถ้าเกิดว่ามา day trip คงไม่ได้ เจอแบบนี้ฮะพอดีเรามาค้างคืน เราก็เลยมีโอกาส เข้ามาตรงนี้ได้ โอเคครับก็ใครสนใจ เข้ามาตรงนี้นะฮะก็อย่างที่บอกฮะ เดินเข้ามาจากตรงนู้น แล้วเราก็เจอแบบนี้ สุดยอด อันนี้คือโรงแรมที่เราพักครับ ที่ Mont Saint-Michel ครับ เดินออกมา ก็จะเป็น ทางข้ามไป Mont Saint-Michel เลยครับอันนี้เป็นโรงแรม อยู่หน้าสุดของ ของฝั่งนี้ฮะ จริงๆวิวจากห้องพักบางห้องเนี่ยก็จะเห็น แต่ว่าผม จองฝั่ง Garden View ฮะซึ่งมันถูกหน่อย ก็จะไม่เห็นแต่ว่าไม่เป็นไรฮะเราออกมา เดินดูอย่างนี้ได้เหมือนกันฮะ ตอนนี้เช้าวันที่ สิบเจ็ด ตุลาฮะ อากาศหนาวฮะ น่าจะประมาณ สิบ องศาฮะ โห แสงสวย นี่คือโรงแรมฮะ นี่คือ บรรยากาศตอนเช้า การที่มาพัก ที่นี่เราก็จะได้บรรยากาศทั้ง พระอาทิตย์ตกดินเมื่อวานที่เราไปถ่ายรูป แล้วก็บรรยากาศยามเช้านี่สวย หมอกจางๆ โรงแรมฮะ หมอกจางๆและควัน คล้ายบางทีเธอเป็น ไม่อยากรู้ น่าจะนุผิดเนื้อ อาจจะถามดู ว่าเธอเป็นดังหมอกหรือควัน หมอกจะงดงามแล้วทำให้เยือกเย็น เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์พอ <laughs> โอ้ สวย นี่คือรถบัส อันนี้เป็น free shuttle bus ฮะ จากลานจอดรถ จริงๆที่โรงแรมเราคือมีป้ายรถบัสอยู่เลย โอ้โห สวยนะ ตอนเช้า สวยมาก เหมือนปราสาทในฝันเลยฮะ ดูสิ มันขึ้นมาอย่างเงี้ย ปราสาทในฝันจริงๆ สวยอะไรขนาดนั้น พระอาทิตย์ขึ้นฝั่งนู้นฮะ แล้วก็ เซนต์มองมิเชลอยู่ตรงกลาง แล้วก็ตะวันตกอยู่ทางนู้นฮะ ระยะทางในการเดิน สองกิโลเมตร นี่ฮะ ป้ายบอกมั้ง สวย โอเคครับ เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปฮะ แล้วก็ลงมาประมาณสักบ่ายสี่ เดี๋ยวตอนทานอาหารเช้าที่โรงแรมก่อนนะ โอเคครับ นี่คือบรรยากาศที่เมือง Mont Saint-Michel ณ เวลา แปดโมงเช้าครับ พระอาทิตย์ขึ้นตรงนี้ แล้วก็ Mont Saint-Michel อยู่ข้างหน้าเราฮะ หมอกจางๆ ลอยอยู่บนทุ่งหญ้า ฝั่งนี้ก็เป็นฝั่งตะวันตกฮะ พระอาทิตย์ตกตรงนี้ครับเมื่อวาน บรรยากาศตอนเช้านี้สวยจริงๆฮะ ไม่ผิดหวังฮะที่ได้มาที่นี่ โรงแรมนี้ฮะ โรงแรม ลาไลส์สักอย่างหนึ่งฮะ ก็อยู่เป็นโรงแรมแรกเลยฮะ ที่อยู่ ตรงข้าม ซัง Mont Saint-Michel ฮะ แล้วก็นี่คือรถ shuttle bus ฮะ โอ้ ถ้าเกิดปั่นจักรยานตอนเช้าขึ้นไปก็บรรยากาศดีนะเนี่ย อ๋อ โอเคครับ ให้ชมบรรยากาศสวยๆครับ Uncle เหน่งรีวิวนะครับ ติดตามผมได้ทางช่อง Uncle เหน่งครับ Hashtag Uncle Uncle เหน่งรีวิว จิบไวน์เหล้ากับ Uncle เหน่ง จิบกาแฟเหล้ากับ Uncle เหน่ง แล้วก็ วาย วาย all the time ครับ ผมมีเพจ ไอ จี Facebook ชื่อ วาย วาย all the time ฮะ W H Y นะฮะ แล้วก็ W I N E Y Y all the time สวัสดียามเช้า ณ เมือง Mont Saint-Michel วันที่ สิบหก ตุลาคมอ๋อสิบเจ็ด ตุลาคมแล้ว บรรยากาศดี ขอบคุณครับ เรานั่งรถบัสเข้ามาแล้วครับ นี่คือหลังจากที่เราลงจากรถบัส เราขึ้นจากหน้าโรงแรมเลยนะฮะ ก็สะดวกดีฮะโรงแรมนี้ วันนี้วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมน้อยฮะ ไม่เยอะ นี่เวลาประมาณ สิบเอ็ด โมงฮะ ก็เดี๋ยวต้องไปดูข้างในว่าคนเยอะหรือเปล่า แต่ว่าดูจากข้างนอกคนไม่เยอะ แล้วก็รถบัสที่ขึ้นมาเมื่อกี้เต็มคันเหมือนกันฮะ แต่มันไม่ใช่หน้า peak season ถ้าเป็นช่วงกรกฎาสิงหากันยาน่าจะแน่น แต่แค่นี้ก็ แต่ผมชอบมาอากาศหนาว ไม่ชอบอากาศร้อน ตอนนี้ตอนเช้า แปด องศา ตอนนี้น่าจะ สิบ กลางๆ แดดแรงฮะ แต่เย็น ต้องใส่เสื้อโค้ท อากาศหนาวฮะ แดดแรงอากาศหนาว นี่คนก็ลงไปเดินกันนะ เห็นไหมฮะ ก็ลงไปเดินกัน ก็ต้องรู้สึกว่าต้องเป็นซื้อทัวร์นะฮะ ไม่อนุญาตให้ลงไปเดินเองโดยลำพัง บรรยากาศรอบๆ ก็เป็นที่ที่หนึ่งที่ควรจะมานะฮะ สักครั้งหนึ่งในชีวิต ดูจากตาตัวเองเนี่ย สวยมาก ไม่เหมือนกับในรูป ดูจากในรูปก็สวยแล้ว ของจริงยิ่งสวยกว่า จริงๆ ถ้าเกิดว่ามาแปดโมงเช้าได้จะดีมากเลย พอดีคุณภรรยายังไม่พร้อม กว่าจะแต่งหน้า กว่าจะจัดกระเป๋า แพ็คกระเป๋า <laughs> แต่ออกมาถ่ายรูปเมื่อเช้าอากาศดีมากครับ ที่เห็นตอนต้น โอเคครับ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปข้างในดูฮะว่าเป็นยังไง ผมว่าทุกคนเห็นเห็นคลิปมันเยอะละที่นี่นะฮะ ก็อันนี้ผมถ่ายไว้เป็นความทรงจำฮะ ก็ครั้งหนึ่งในชีวิตได้มาเยือน Mont Saint-Michel แล้ว แล้วก็มาถึงข้างบนครับ รอบเที่ยงประมาณเที่ยงคนไม่เยอะนะฮะ ที่ตั๋วซื้อตั๋ว ผมซื้อตั๋วรอบบ่ายสองมา มาถึงเร็วกว่าก็เลยขอไปเปลี่ยนตั๋วที่เคาน์เตอร์ Ticket Office เขาก็เปลี่ยนให้แล้วขึ้นมา อา อากาศดีฮะ ผมไม่ได้ถ่ายตรงทางเดินนะ เพราะว่าทุกคนน่าจะเห็นกันเยอะแล้ว แต่ข้างบนเนี้ยบรรยากาศแต่ละวันไม่เหมือนกันนะ ช่วงนี้ไม่มีน้ำเท่าไหร่ จะมีคน กรุ๊ปทัวร์ลงไปเดินในทรายกันเยอะ อันนั้นคือรถบัส shuttle bus ที่มาส่ง แดดแรงฮะ แต่อากาศเย็น โอเคครับ นี่คือด้านในโบสถ์ครับ เข้ามา ก็จะมีเป็นรูป โมเดลของ สถานที่ที่นี่ครับ แล้วก็นี่คือบรรยากาศในโบสถ์ฮะ เป็นโบสถ์โกธิกครับ ผมบอกถึงความเก่า และขลัง มีพิธีอยู่พอดีเลยฮะ ขอสงบก่อนนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปต่อ นี่คือบรรยากาศด้านบนฮะ ด้านหน้าของโบสถ์ เดินออกมาก็จะเป็นลาน นี่คือ ทางเข้าโบสถ์ และนี่คือโบสถ์ อากาศสดใสฮะ ฟ้าเปิดไม่มีเมฆ แสงสวย แต่ร้อน โอเค เดินต่อไปครับ ครับ นี่คือรูป ปั้นที่มาของ Mont Saint-Michel ฮะ คือเนื่องจากว่ามีบาทหลวงท่านเนี้ย มี ฝันถึงมีเทวทูตหรือเทวดาเนี่ยมาเข้าฝันถึงสามครั้ง แล้วก็ครั้งสุดท้ายเนี่ย เทวดาเนี่ยเอามือจิ้มหัว แล้วปรากฏว่าตอนเขาตื่นมาเนี่ย หัวเขาเป็นรูบุ๋มลงไป เขาก็เลย เป็นที่มาของการที่เอา เงินทุกอย่างหาเงินระดมทุนทุกอย่างมาสร้าง Mont Saint-Michel ให้เกิดขึ้นจริงฮะ ก็ประวัติจริงๆก็ลองไปตามดูครับ ผมได้รับการบอกเล่ามาคล้ายๆแบบนี้ครับ แต่ว่ารูปปั้นนี่คือรูปปั้น บ่งบอกถึงประวัติความเป็นมาของ สถานที่แห่งนี้ครับ นี่เป็นห้องโชว์โมเดลฮะ อันนี้น่าจะเป็น Mont Saint-Michel รุ่นแรกๆที่มีแค่ บ้านอยู่ข้างบนฮะ แล้วก็โมเดลอันต่อไป ก็จะเริ่มมีการสร้าง อาคารขึ้นมา เขาบอกว่า อะไรนี่ Abbey โรมัน ศตวรรษที่สิบเอ็ดถึงสิบสองเหรอ ประมาณนั้นศตวรรษที่สิบเอ็ด สิบสองหรือเปล่าไม่แน่ใจ พอมาอันนี้ก็จะ เต็มรูปแบบมากขึ้นครับ สิบเจ็ดถึงสิบแปด สิบเจ็ดถึงสิบแปด แล้วก็ อันนี้น่าจะเป็นล่าสุด ยี่สิบ ครับก็เป็นพัฒนาการวิวัฒนาการของที่นี่นะครับ โอ้โห จิบไวน์เหล้ากับ Uncle Neng ครับ วันนี้เรามา Mont Saint-Michel Mont Saint-Michel นะฮะแล้วก็ขึ้นไปเดินเสร็จแล้ว ลงมาก็แวะทานอาหาร ที่นี่เป็นอาหารซีฟู้ดนะฮะเราสั่งสปาเกตตี้ ซีฟู้ดแล้วก็แซลมอนนะครับ pairing กับตัวชาโดเน่ครับอันนี้เป็นไวน์ชาโดเน่คือ ปกติไวน์ชาโดเน่เราจะใส่แก้วที่มันอ้วนๆเนี่ยแต่นี่เออเขาใส่แก้วอย่างนี้มาเหมือนเหมือนพอร์ตไวน์นะฮะ ไม่รู้ชาโดเน่ของอะไร แต่ว่ากินอะไรก็อร่อยที่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นซาวิองบองชาโดเน่ชาบี อร่อยทุกแก้วเลยอ่ะ อันนี้ก็อร่อยนะฮะ สดชื่นมาก เหมาะกับสปาเกตตี้ ที่เราจะกินวันนี้เป็น ซีฟู้ดสปาเกตตี้ มีกุ้งมี หอยเล็กๆ หอยเล็กๆน่ารัก นะฮะก็อันนี้ ไม่แพงฮะ จะบอกว่าแพงก็แพงนะเพราะว่านี่อยู่บน Mont Saint-Michel ก็คงราคาสูงหน่อยอันนี้น่าจะมาสิบหกยูโรฮะ ก็แพงอยู่นะ ก็ทำรสชาติโอเคฮะพอกินได้ ตัวนี้เป็นแซลมอน นะฮะ ก็แซลมอนดูน่ากินมีข้าวด้วย โอเคครับ ก็ จบจิบไวน์เหล้ากับ Uncle Neng ครับ ครับแล้วก็ติดตามผมได้ที่อ่าแฮชแท็กจิบไวน์เหล้ากับ Uncle Neng วาย วาย all the time Uncle Neng รีวิวแล้วก็จิบกาแฟเหล้ากับ Uncle Neng นะฮะ ขอบคุณครับ วันนี้มา ร้านนี้ครับชื่อร้านนี้ฮะที่ Mont Saint-Michel ครับ
จ๊เอ๋